สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากกิจกรรมปั่นจักรยานที่สุรินทร์แต่ดูเหมือนว่าเออจะกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นค่ะ โดยเฉพาะที่แถวแถวปราสาทตาเมือนธม
ครับผม
เรามีข้อมูลจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งข่าวฝั่งไทย ฝั่งกัมพูชา แล้วก็มีแถลงการทางการด้วย ซึ่งมุมมองนี้เออค่อนข้างต่างกันเลยนะคะ
ใช่ครับ คือข้อมูลมันมาจากคนละฝั่ง ก็อาจจะมองคนละมุม เดี๋ยวเราจะลองมาไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับ ทำความเข้าใจกันว่าแต่ละฝ่ายมองเรื่องนี้ยังไง แล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง จะได้เห็นภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีกันครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง ที่สุรินทร์เขาจัดงานปั่นสองปราสาทสัมผัสทุเรียนเมืองช้างที่พนมดงรัก สองพันยี่สิบห้า
ครับ
มีคนร่วมปั่นก็ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จุดประสงค์ก็ชัดเจนนะคะ คือส่งเสริมการท่องเที่ยว สุขภาพ แล้วก็มีแวะชมปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย
ฟังดูก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวปกติของจังหวัดเขานะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูธรรมดามากๆเลย
แต่ว่านะทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นครับ โดยเฉพาะสื่ออย่างพนมเปญโพสต์หรือคเมียไทมส์เนี่ยเขาอ้างแถลงการจากกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเลย บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นการละเมิดข้อตกลงที่มีต่อกันครับ
ละเมิดข้อตกลง ในแง่ไหนเหรอคะ ฟังดูจริงจังขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่เขายกมาเลยก็คือเรื่องเวลา คือมีการอ้างว่าทหารไทยนำนักปั่นเข้าปราสาทตาเมือนธม ตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งเช้า
เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ ซึ่งตามข้อตกลงเดิมที่เขาว่ากันเนี่ย อนุญาตให้เข้าชมได้คือเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น
อ๋อ คือเข้าก่อนเวลาไปชั่วโมงกว่าๆเลย
ประมาณนั้นครับ ซึ่งการที่เวลาคลาดเคลื่อนไปเนี่ย อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ที่มันมีความละเอียดอ่อนเรื่องเขตแดนแบบนี้ การยึดตามข้อตกลงเรื่องเวลามันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพกติกากันนะครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกประเด็นคือ เขากล่าวหาว่าทหารไทยสามนายนำกลุ่มนักปั่นเข้าไปโดยที่ไม่ได้แจ้งทหารกัมพูชาล่วงหน้า
อ้าว ไม่ได้แจ้งเหรอคะ
อันนี้คือสิ่งที่ทางกัมพูชาอ้างนะครับว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงทวิภาคีอีกข้อหนึ่ง
แสดงว่าประเด็นเรื่องเวลากับการแจ้งล่วงหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างเซนซิทีฟมากในข้อตกลงชายแดน แม้ว่าจะเป็นแค่กิจกรรมท่องเที่ยวก็ตาม แล้วทางฝั่งไทยเราล่ะคะว่ายังไงบ้าง
ครับ ทางกองทัพบกไทยโดยโฆษกพลตรีตีไทยสุวารี ก็ออกมาชี้แจงทันทีเหมือนกันครับ ท่านก็ยืนยันว่ากิจกรรมนี้เป็นของทางจังหวัดสุรินทร์เขาจัดขึ้นมาเอง
ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือ ท่านบอกว่าได้แจ้งประสานงานล่วงหน้าไปแล้ว กับชุดประสานงานชายแดนของทั้งสองฝ่ายเลย
อ๋อ คือเราแจ้งแล้ว
ใช่ครับ ทางไทยยืนยันว่าแจ้งแล้ว และก่อนเริ่มงานก็ไม่มีสัญญาณคัดค้านอะไรจากฝั่งกัมพูชาเลยด้วยซ้ำ
แล้วเรื่องเขตแดนล่ะคะ ประเด็นนี้ทางไทยเรายืนยันยังไงคะ
อันนี้ชัดเจนครับ ทางโฆษกกองทัพบกย้ำจุดยืนเลยว่า ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยการดำเนินการทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนที่ประสานงานไว้แล้ว เลยมีการเอ่อสันนิษฐานกันว่า อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารกันเองภายในหน่วยงานทหารของทั้งสองฝ่ายมากกว่า
อืม เป็นไปได้นะคะ เรื่องการสื่อสาร
ครับ แล้วก็มีข้อมูลเสริมนิดหน่อยด้วยนะครับว่า ตอนที่จัดกิจกรรมเนี่ยก็มีรายงานว่าเห็นทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่สังเกตการณ์อยู่ห่างๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาขัดขวางอะไร
โห ฟังดูเหมือนเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยนะคะเนี่ย ฝั่งหนึ่งบอกละเมิด อีกฝั่งมาบอกประสานงานแล้ว อยู่ในเขตเรา แล้วพอมีข่าวออกมาแบบนี้ ในพื้นที่จริง ๆ มันเป็นยังไงบ้างคะ มีความตึงเครียดอะไรไหม
ตรงนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากครับ คือผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยกลับรายงานมาในทิศทางตรงกันข้ามเลย
ตรงข้ามยังไงคะ
คือเขารายงานว่าบรรยากาศท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมกลับคึกคักขึ้นกว่าเดิมอีก
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย
จริงครับ แม่ค้าแถวนั้นบอกเลยว่าพอข่าวออกไป คนก็ยิ่งรู้จักปราสาทมากขึ้น พากันเดินทางมาเที่ยวมาดูมาถ่ายรูป ขายของดีขึ้นไปอีก
ไม่น่าเชื่อเลยกลายเป็นว่าข่าวความขัดแย้งเนี่ยกลับช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไปซะงั้น
ใช่ครับ เหมือนช่วยจุดกระแสให้คนสนใจมากขึ้นไปอีก
แปลกดีนะคะ แต่ว่าเรื่องมันดูเหมือนจะไม่จบแค่ในพื้นที่หรือแค่เรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เพราะเห็นว่ามีสัญญาณความตึงเครียดในระดับที่สูงขึ้นตามมาด้วย
ใช่เลยครับ คือเรื่องน่าจะจบลงแบบ win-win กันไปในระดับท้องถิ่น ได้โปรโมทท่องเที่ยวกันไป แต่ปรากฏว่าในระดับนโยบายเนี่ย เรื่องมันกลับบานปลายไปอีกทางเลยครับ มีแถลงการณ์จากพรรคเพื่อไทย โดยรองโฆษกพรรคคุณขัตติยาสวัสดิผล ออกมาพูดถึงความเป็นไปได้นะครับว่า รัฐบาลไทยอาจจะกำลังพิจารณาเรื่องการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชา
โห ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตเลยเหรอคะ นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะ แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องปั่นจักรยานนี้โดยตรงเลยหรือเปล่า
ตรงนี้น่าสังเกตครับ คือเหตุผลที่อ้างถึงในแถลงการณ์เนี่ย ดูเหมือนจะกว้างกว่าแค่เรื่องปั่นจักรยานครั้งนี้นะครับ เขาพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของอดีตผู้นำกัมพูชา ซึ่งส่งผลกระทบต่อความร่วมมือทวิภาคี
อ๋อ หมายถึงเป็นเรื่องที่สะสมมาหรือว่า
อาจจะมองได้แบบนั้นครับว่าเหตุการณ์ปั่นจักรยานครั้งนี้มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรืออาจจะเป็นแค่ตัวจุดประเด็นที่ทำให้หยิบยกเรื่องความสัมพันธ์ที่มันใหญ่กว่านี้ ขึ้นมาพิจารณากันอย่างจริงจังอีกครั้ง
อืม เป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะ จากกิจกรรมท้องถิ่นธรรมดาธรรมดากลายเป็นเรื่องระดับประเทศไปได้ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ในแง่ของความเคลื่อนไหว
มีครับ ควบคู่กันไปเลยทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ออกประกาศเตือนคนไทย
ประกาศเตือน
ครับ เตือนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปกัมพูชาในช่วงนี้ หากไม่มีความจำเป็น แล้วก็แนะนำคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาอยู่แล้วเนี่ยให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมนุมแล้วก็ให้ติดตามข่าวสารใกล้ชิด อันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากครับ ถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ ชัดเจนเลยสรุปได้ว่าจากกิจกรรมปั่นจักรยานที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยในตอนแรก มันกลายเป็นเหมือนชนวนความขัดแย้งขึ้นมาที่สะท้อนให้เห็นความเปราะบางของพื้นที่ชายแดน แล้วก็สะท้อนการตีความข้อตกลงที่เอ่อแตกต่างกันสุดขั้วเลยระหว่างสองประเทศ ฝ่ายหนึ่งมองว่าละเมิด อีกฝ่ายก็ยืนยันว่าทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วและอยู่ในเขตแดนของตัวเอง
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยก็คือ เรื่องนี้มันขยายวงจากประเด็นปฏิบัติการในพื้นที่เล็ก ๆ เนี่ย ไปสู่การพิจารณาทบทวนความสัมพันธ์ทางการทูต รวมถึงการออกประกาศเตือนพลเมือง ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าสถานการณ์นี้อาจจะยังไม่จบง่ายๆครับ ต้องติดตามกันต่อไป
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าทำไมกิจกรรมระดับท้องถิ่น ถึงส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้มากขนาดนี้ หรือว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความอ่อนไหวของสถานการณ์ชายแดนตรงจุดนี้เป็นพิเศษอีกหรือเปล่า
ครับผม เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและต้องการข้อมูลรอบด้านจริง ๆ ครับ
ค่ะ คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามและพิจารณากันต่อไปอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ